ค่ะเชิญท่านต่อไปอาจาริยาค่ะ จากอาจาริยาจะเป็นวาริสาแล้วก็เป็น เรือร้อยธรรมนะคะเชิญค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมพี่น้องทุกท่านค่ะ ชื่อจาริยาจันทร์ภักดีค่ะ จะมาส่งการบ้านสภาวธรรมค่ะ ก็ตัวเองได้ปรับอาหารให้พ่อเมื่อวันที่ 23 มีนาคมค่ะ หลังจากพ่อที่ออกจากโรงพยาบาลได้ตัดสินใจมาปรับอาหารลดเนื้อสัตว์ลงค่ะ แล้วก็ พ่อก็เก็บปลาไว้ค่ะ แล้วพอพ่อเลิกกินเนื้อสัตว์ได้พ่อก็เดินไปเที่ยวบ้านพี่สาวค่ะ ที่ทำขนมไทยอะค่ะ พ่อแก เคยกินขนมหวานบ่อย ก็ไปนั่งมองอยู่ เลยถามพ่อว่าขนมลอดช่องจะกินไหม มันก็ยังดีอยู่เพราะว่ามันมีฤทธิ์เย็นจากใบเตยอะค่ะ ก็พ่อก็ปฏิเสธว่าไม่เอา ทีนี้ก็ตัวเองก็ได้ทำน้ำย่านางให้พ่อกินตลอดมาค่ะ ตอนเช้าน้ำย่านางแล้วก็เสิร์ฟด้วยผลไม้ฤทธิ์เย็นก่อนอาหารทุกมื้อ ทีนี้ก็อยู่มาก็น้องสาวคนที่เป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลซื้อทุเรียนยี่ห้อมู ซังคิงอะไรเนี่ยค่ะ มาให้ แล้วบอกว่าพ่อ ให้กินให้หมดเลย เพราะว่าถ้าไว้อีกวันพรุ่งนี้มันจะไม่อร่อยจะนิ่มประมาณนั้นนะคะ แล้วก็จัดการพาให้พ่อกินแล้วก็ร่วมกันกิน4คนค่ะ เพื่อได้ลดจำนวนร้อนลง ก็น้องสาว ก็เอื้อให้เขาเพราะว่าเขามาดูแล้วอุตส่าห์ซื้อของแพงมาให้พ่อกิน แต่เขาไม่คิดว่าจะเป็นฤทธิ์ร้อนหรือฤทธิ์เย็นค่ะ เพราะว่าหลังจากพ่อกินเสร็จแล้วค่ะ บอกพ่อว่าให้พี่สาวทำน้ำยานางให้ดื่มด้วย ก็ยังดีอยู่น้องสาวคิดได้ ว่าพ่อต้องกิน ของฤทธิ์เย็นเข้าไป ก็เอื้อให้น้องสาวค่ะ ตัวเองคิดว่าร้อนไม่สมควรกิน แต่ปฏิเสธไม่ได้ค่ะ ไปไปมามาก็เราก็ร่วม วิบากกับเขาด้วยค่ะ กินกับน้องสาวไปด้วยค่ะกินร่วมกัน ก็วิบากก็เกิดขึ้นแล้วก็ วันรุ่งขึ้นพ่อก็มี ขี้ตาสองข้างเลยค่ะ ก็เราก็ตัดสินใจว่าก็ทำตามปกติค่ะ เพราะว่ายังไงก็พ่อไม่ใช่กินบ่อย เลยเอาเป็นวัคซีนก็แล้วกัน ก็ยินดีทำด้วยความยินดีที่ว่าพ่อได้เอาเป็นวัคซีนด้วยค่ะ ก็เบิกบานได้ค่ะ ค่ะเจริญธรรมค่ะ
ค่ะสาธุค่ะ เชิญออนค่ะ
ค่ะอนุโมทนากับอาเล็กค่ะ ก็เนาะ เรื่องของไอ การกิน คือบางทีอยู่ในครอบครัวเนี่ยเราไม่ใช่พ่อของเราคนเดียวนะพ่อของคนอื่นด้วย บางทีเราก็ต้องเอื้อให้ท่านได้บำเพ็ญแล้วก็ได้ใช้วิบากนะคะเราก็ต้องกล้านะคะกล้าที่จะให้เกิดดีเกิดร้ายขึ้นได้จากการตัดสินใจคือการอปริหากันแล้วในครอบครัวนะก็ต้องยินดีรับยินดีให้หมดไปทีนี้อาจารยาก็ได้ทำตรงนั้นแล้วล่ะแล้วก็ได้วางใจตัวเองและก็ได้ล้างใจตัวเองด้วยนะคะค่ะก็อย่างนี้แหละค่ะอยู่กับสังคมนะคะใครจะได้รับดีร้ายอะไรก็เป็นวิบาก ดีร้ายของแต่ละชีวิตนะคะอเล็กค่ะ อนุโมทนาค่ะ
ค่ะต่อไปเชิญอวาริสาค่ะ